อดีตมีลูกเคียงข้าง ไม่สนดราม่าอยู่กินก่อนแต่ง สมรักษ์ คำสิงห์ มั่นใจลูกเขยตงตง ไว้ใจได้ หลังฉลองสัมพันธ์รักในห้องนอน สมรักษ์ คำสิงห์ วัย 49 ปี เป็นอดีตนักมวยทีมชาติไทย แถมยังเป็นฮีโร่เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก 1996 แม้จะโด่งดังมีชื่อเสียงมากมาย แต่ครั้งหนึ่งชีวิตของสมรักษ์ คำสิงห์เคยโดนฟ้อง ทำเอาหมดตัวทั้งบ้าน ทั้งค่ายมวย และร้านอาหาร แจ้งว่าเป็นหนี้อีกถึง 9 ล้านบาท และหากย้อนไป สมรักษ์ คำสิงห์เคยเปิดใจผ่านรายการหนึ่ง ถึงเรื่องราวในชีวิตของตัวเอง ต้องเผชิญกับช่วงที่ลำบาก เจอกับปัญหาทางการเงิน ทำให้กลายเป็นบุคคลล้มละลายพร้อมกับภรรยา แต่ชีวิตก็ผ่านมาได้ เพราะมีลูกสาวและลูกชายที่เป็นคนช่วยหาเงินในช่วงที่ครอบครัววิกฤต แต่อย่างไรชีวิตของสมรักษ์ คำสิงห์ก็กลับมายืนได้อีกครั้ง เพราะลูกสาวและลูกชาย เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารัก แม้จะยังไม่ได้เป็นแฟนกัน แต่เบส รักวนีและตงตงกฤษกรก็คุยกันอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ เบส รักวนีเซอร์ไพรส์ถึงห้องนอน โปรยกลีบกุหลาบบนเตียง สุขสันต์วันครบรอบ1 ปีที่รู้จักตงตง โดยงานนี้คุณพ่อสมรักษ์ คำสิงห์ให้ไฟเขียวพระเอกหนุ่มให้เข้านอกออกบ้านได้ เพราะเหตุนี้จึงทำให้เบสและตงตงอยู่ด้วยกัน